สวัสดีค่ะ ชื่อโจซี่นะคะ วันนี้จะมารีวิว Hamilton ที่เพิ่งได้ดูไปใน Disney Plus Hotstar ค่ะ Hamilton เป็นละครบรอดเวย์ที่ดังมาก แล้วแนวเพลงที่ใช้ก็มีทั้ง R&B Soul Hip Hop Rap บอกเลยค่ะว่ามันมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในวงการ musical ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามข่าววงการบันเทิง หรือว่าข่าวการเมืองในอเมริกาก็ต้องรู้จักเรื่องนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันดังระเบิดจริงๆ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ Hamilton ก็คือละครที่เล่าเรื่องราวชีวิตของอเล็กซานเดอร์ แฮมิลตัน หนึ่งในบิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีรูปอยู่บนธนบัตร 10 ดอลลาร์ ซึ่งถึงแม้แฮมิลตันจะไม่ได้ดังเหมือน Founding Fathers คนอื่นๆ อย่างจอร์จวอชิงตันหรือเบนจามินแฟรงคลิน เขาก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากๆ เขาเป็นคนสร้างระบบธนาคาร เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนแรก แล้วชีวิตของเขาก็มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งคนที่ทำ musical เรื่อง Hamilton ขึ้นมานะคะ ก็คือลินมานูเอล มิรันดา คนที่เล่นเป็นแจ็คใน Mary Poppins Return แล้วก็คนที่แต่งเพลงให้กับโมอาน่าด้วย โดยสำหรับเรื่อง Hamilton เขาแสดงเป็นพระเอก แต่งเรื่องแล้วก็แต่งเพลงเองหมดเลย ซึ่งใช้เวลาในการแต่งไปทั้งหมด 7 ปี ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมาก แต่ก็คุ้มค่ามากเช่นกัน เพราะมันประสบความสำเร็จมาก กวาดรางวัลมาเยอะมากๆ ที่เด่นๆเลยก็คือ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโทนี่ในปี 2016 มากถึง 16 สาขา แล้วชนะไปทั้งหมด 11 สาขารวมถึง Best Musical ด้วย ส่วนรายได้ก็คือถล่มทลายมากๆ ใครๆก็อยากดูเรื่องนี้ ขนาดบัตรเข้าชมราคาเป็นหมื่นๆยังขายหมดทุกรอบ แล้วใครจะไปดูก็ต้องจองล่วงหน้าก่อนเป็นปีเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้เวอร์ คือจะบอกว่าการที่ดิสนีย์เอามาลงใน Disney Plus แบบนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะเพราะเราจ่ายเงินแค่นิดเดียวก็ได้ดูแล้ว แถมยังเป็น Original Cast แล้วก็มุมกล้องที่เขาเลือกมาแล้วว่ามันดีที่สุด ซึ่งการที่ดิสนีย์ได้เอาแฮมิลตันมาลงเนี่ย ก็เพราะว่าทุ่มเงินไปทั้งหมด 75 ล้านดอลลาร์ นับเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 ล้านบาท คือเยอะมาก แต่ว่าก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าตอนที่ Hamilton เข้า Disney Plus เมื่อปีก่อน คนก็แห่กันไปสมัคร Disney Plus เยอะมากๆ จน Hamilton กลายเป็นหนังที่มียอด stream สูงที่สุดในปี 2020 เลยอะแบบไม่ดูไม่ได้แล้วไหม คือเราไม่เคยดู Hamilton มาก่อนเลย ปกติฟังแต่เพลง ซึ่งพอได้มาดูแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่ามันดีทุกอย่างเลยจริงๆ ทั้งการแสดง ท่าเต้น ชุด แล้วก็เพลง ซึ่งเราชอบมาก ทั้งๆที่ปกติเราไม่ได้ชอบฟังเพลงแรปเลยนะ คือเขาแต่งเพลงออกมาได้ดีมากจริงๆ เนื้อร้องคล้องจองกัน มีการเล่นคำเยอะแยะเต็มไปหมด ทำนองเพลงก็เพราะ จังหวะเพลงก็สนุก และที่สำคัญค่ะ เนื้อเรื่องของแฮมิลตันมันดีมาก มีครบทุกอย่างทั้งเรื่องการเมืองที่เข้มข้น เรื่องการใช้ชีวิตคู่ เรื่องครอบครัว เรื่องมิตรภาพ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงสภาพสังคม กับแนวคิดของคนอเมริกันในสมัยนั้นด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องมันจะเครียด แต่เขาก็มีมุกขำๆแฝงไว้ไม่ให้มันตึงเกินไป และอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆของแฮมิลตันก็คือนักแสดงค่ะ เรื่องนี้ใช้นักแสดงหลากหลายเชื้อชาติมากๆ เพราะเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องราวของอเมริกาในอดีตที่ถูกเล่าโดยอเมริกาในปัจจุบัน คนที่เล่นเรื่องนี้เกือบทุกคนก็เลยจะไม่ใช่คนขาว ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ที่เท่มากๆ แล้วพวกเขาก็แสดงออกมาได้อย่างทรงพลัง ประกอบกับการที่คำพูดและรายละเอียดทุกอย่างในโชว์มันมีความหมายลึกซึ้ง มันก็เลย impact เรามากจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ต้องไปดูแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องชอบละครเวทีก็ดูได้ ไม่ต้องอินประวัติศาสตร์ก็ดูได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยนะคะ ว่าจะฟังไม่ทันหรือฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขามีซับให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะ อยากให้ลองเปิดใจให้กับแฮมิลตันนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดอะไรดีๆแบบนี้เลยจริงๆค่ะ